กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญเป็นมื้อดีอีกมื้อหนึงเด้อพี่น้องแม่นิวออกรถใหม่พี่น้องตอนนี้ก็กำลังให้ช่างเพิ่นติดตั้งให้อยู่ช่างกระบวนผู้อื่นผู้ไกลพี่น้องติดตั้งอยู่เพื่อนน้องชายนี่เองเนาะใกล้ๆนี่เนาะไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนได้เลยเนาะเพราะว่าเอาไปแต่เช้าได้หมางเสือออกแล้วก็จอดเหล็กใส่ทางในพุ่นเนาะ
บ่ได้จอดเนาะ
บ่ได้จอดบ่ใส่น็อตเอาบ่เล็กนี่ตีนรถนี่
นี่มันใช่แล้วนี่เราตัวนึงฮะ
ลองอะไรบัดนี้ จอดไปหลายจุดเติบเนาะเพราะว่ามันเป็นรถเก่ามือสองมันต้องได้ปรับอีหยังหลายอย่างมาใส่กันมันจึงเข้ากับรถคันนี้พี่น้องเพราะว่ารถคันเก่ามันต่ำเนาะรถคันนี้มันสูงมันก็เลยได้ปรับโซกอีกอืมเดี๋ยวจักหน่อยสิลองขับพอพอนิ้วกับมึงนิ้วยังพันเคยขับซาเล้งจักเทื่อพี่น้องรถมันยังใหม่เนาะมันก็เลยแห้งคักบ่เด้ยคักบ่บ่แต่ว่าเดี๋ยวยังสิจอดอันนี้ใส่อันนี้เนาะกันบ่ให้เด็กน้อยจกถือตีนรถนี่
ป้าเลยพูดมันนี่ป้ามือกล้องมาฮะ
เออมือกล้องอ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมาไว้
เจ้าพัง
พาสิทิมแถมจับดีๆนะลูก
ป่ามันดีดไหมตัวสีแดงนั่น
แมงนิวขับไปเลยหอมหนึ่งป้าจนสั่นจะหน่อยพ่อน้อง <laughs> ลองเบิ้งอย่าแรงไว้เดี๋ยวเดี๋ยวหาหา <laughs> จะปูอย่าแรงไว้เอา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 งูเขามันออก <laughs> อ่าเดี๋ยวงูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโลดทันสิเขากกใหม่เลยหา <laughs> เออเอาตีนคืนเอาตีนคืนแล้วครึ่งแต่เขามัน <laughs> ยังบ่ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป <laughs> มิตรภูกคักเอาเอาเอา <laughs> เว้ยออกมาโหลดเว้ยแต่บ่ท้อยก็ได้เว้ยหัวมันก็วิทอยู่แล้ววะวิทอยู่วิทเว้ยออกมาก็หักมาหลายๆ <laughs> นางลงยังวะเออนางลงเออนางลมเออยันพ้องพาไปชุยฮะอย่าเขาขี่ไว้ค่อยๆโอ้ยมืดไปจกเสียเด้อนั่นเด้อเออครึ่งเอาแต่เข้ามันนี่โอ้ยโอ้ยหันนี่ <laughs> หักมาหลายๆเออจับเข้าดีๆก็เออลูกก็พ่อลูกเอาบิดไปแล้วนะเออมันสิลมยังบิดมันมาเลยเลยอย่าเอาลงตีนมันเอาคืนตีนเจ้าหันเอาคืนเออมันบ่ได้แม่นสิลม <laughs> บ่เป็นง่ายดอกลูกก็บ่ได้หูเมื่อยยังลูกก็ได้สิไปจะอีกบัดนี้เอา เออโง่โง่ อืมมันบ่ลมโง่ไปเรื่อยๆลงโง่โง่เออโง่เออ โง่เข้ามันไปเรื่อยๆเออ เอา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 เดี๋ยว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  <laughs> อย่าขับไว้เดี๋ยวนั้นมันเปลี่ยนหัน อย่าขับไว้เดี๋ยว
ป้าพออีแล้วครับ ได้ จอดเดียว
อืม อย่าเนี่ย ลุงนอนเจ้าหน่อยจังแอบ โอ้ยสิไปคืนอันนั้นเลยฮะฮะเว้ยออกเขามันเพราะว่า คุ้มอยู่เขามันผู้ ลูกเขาไปได้มือยังลูกฮะ
อย่าอย่า พาหล่นใต้และ ลม
อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าติดตั้งสำเร็จเลยพี่น้องแต่ว่ายังเฮียนบ่ทันเป็นเนาะก็สิคอยครับเป็นเลยพี่น้องพอมันมีเดี๋ยวมันก็เป็นเองเนาะอ่ะพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน <laughs> นั่งไทยมาแล้ว ก็คือแมงนิวหันสื่อมาเนาะพี่น้องเพราะว่า อยากได้รถซาเล้งนี่ไปใส่ในงานเกษตรเท่านั้นพี่น้องส่วนเวลาไปเฮ็ดเวียกสวนเนาะไปหันไปนี่คือไปสวนน่ะสินะขี่รถ จากธรรมดาไปนี่เนาะสามสี่คนพอแม่ลูกก็เต็มเลยพี่น้องบัดนี้เครื่องของที่จะเอาไปใส่อีกเนาะเครื่องลูกบนอยู่บนนอนลูกแล้วก็ เวลาเขาไปสวนมากลับมาเนาะมันก็สิมีสิ่งมีของหยังต่างๆเนาะที่เขาต้องเอามาขายนะพี่น้อง มันก็เลยยากเนาะบัดนี้แหละก็เลยว่าอยากได้รถพ่วงนี่มาพี่น้องเพราะว่าเวลาแม่นิวไปเอาบอนไปเอาต้นกล้วยแบบสินะบางเทื่อก็ได้เอารถใหญ่ไปเอาเนาะเพราะว่ามันยากนะพี่น้องคันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปเอาแล้วมันยากเนาะบางเทื่อก็เกือบล้มพุ่นนะก็เลยว่าตัดสินใจซื้อพี่น้องแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ ที่สนับสนุนในเทื่อนี้พี่น้องรถซาเล้งเฮาเนาะตอนนี้ก็ถือว่าได้ว่าสำเร็จแล้วพี่น้องผู้อื่นเพิ่นออกรถวิโก้เฮาออกรถซาเล้ง <laughs> ก็ถือว่าก็คุ้มค่าอยู่ได้พี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดค่าเฮาขับเป็นเนาะเดี๋ยวกะสิไปหันไปนี่ก็สบายแน่เนาะ ฮะ บ่มันต้องเป็นมันต้องเป็นแนวนี้แหละมันคงมันคืออะไร ก็คือสำหรับรถซาเล้งคันนี้พี่น้องก็คือดังที่แมงนิวเว้าไปแล้วเนาะว่ามันเป็นรถมือสองแมงนิวซื้อมือสองเพิ่นเนาะเพิ่นใส่แต่เดือนเดียวแล้วเพิ่นก็ซื้อรถใหญ่แล้วเพิ่นก็หมางซาเล้งนี่ออกพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็เลยขายต่อเนาะ แล้วก็ถ้าว่าเฮาสิไปซื้อมือหนึ่งแมงนิวเคยไปถามก็คือ สี่พัน บาทพี่น้อง สี่พัน แล้วก็มี สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย เนาะ สี่พันหกร้อย นี่คือติดตั้งให้พร้อมแล้วเบิดทุกอย่างเนาะแต่ว่าแมงนิวก็เลยไปเห็นคันนี้เนาะเพิ่นโคตรขาย สองพัน แมงนิวก็เลยว่าเอาเนาะถึงมันสิเป็นมือสองแต่มันก็ยังใหม่ยังงามอยู่พี่น้องยังดีอยู่เนาะตีนนี่ยังก็ยังบ่ทันได้เหียนเพราะว่าเพิ่นหาก็ใส่แต่เดือนเดียวเนาะแล้วก็ที่เฮาซื้อมาก็มีแต่มาปรับ แป้งเอาหน่อยหนึงพี่น้องนี่ก็จะมีอยู่หมองนี้เนาะ แต่งซกให้มันสูงขึ้นเพราะว่ารถคันเก่าที่เพิ่นใส่ให้มันเป็นรถต่ำเนาะรถเฮานี่มันสูงก็เลยแบบ ยกซกขึ้นแล้วก็ มาจอดอยู่ นี่เนาะแล้วก็จอดอยู่ข้อแล้วก็ จอดอยู่หมองนี้เนาะ สี่จุดห้าจุดพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วมันนิ้วก็สื่อเสียนพอนิ้วสื่อซีมาผลแล้วเนาะสำหรับ อ่า ซีกันเมียงเฮาพี่น้อง แล้วก็ติดด้านข้างเรียบร้อยเลยเนาะ กันลูกยกพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันอนาถไปได้เดียวสิห้าได้ห้าแผ่น แป้นแผ่นบ้างอีกมาใส่เนาะเพราะว่าต้นนี้มันนักแห้งก็เลยบ่อยากใส่ลาย ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องรถซาเล้งเฮาเนาะก็สิได้ใส่เขาในเวียกงานเกษตรอย่างเต็มที่แล้วพี่น้องบัดนี้ ขากบ่ลูก ขากแห้งเออขากแห้งได้หักพอกับแม่ยังขับบ่เป็น โดยโดยนางนี้ บ่นางหันได้นางอยู่ลุ่มหันแล้วลูกยังขับบ่เป็นยังขับบ่เป็น กะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องถ้าพี่น้องฝากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดโฆษณาบ่คำโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้นิวกับพังนิวเก่าด้วยพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเด้อ เฮียนไปเรื่อยๆเฮียนไปจนกว่าจะเป็นหมดเลยเนาะ เออเด้ก็เริ่มได้เลยเด้เออ <laughs> อย่าไปแค่กฎหมายไล่เออเว้กลับเว้เว้ไล่ๆหล่นแล้วค่ะชิเว้หักไล่ๆหักไล่ๆ เออ <laughs> บ่ต้องเอาตีนลงหักไล่ๆเขามันเออหักไล่ๆ หักออกใกล้ๆเออ หักมันในแม่เขามันหักเขามันมา <laughs> ลูกกระตากแดดพ่อลูกเอาใจต้องเดี๋ยวไปซื้อน้ำมันมาเติมอีกอยู่พี่น้องมื้อนี้สิได้เฮียนครับอยู่มืดมื้อนี้เนาะ <laughs> ยังเกอะอยู่ยังอยากเอาตีนลง <laughs> ตัดสินใจใส่รถคันนี้เนาะพี่น้องที่จริงว่าสิสอกซื้อรถมือสองรถเก่าเนาะประมาณ สองสามพัน มาใส่แต่ว่ามันบ่มีพี่น้อง ก็เลยได้ใส่รถคันนี้ที่จริงเขาว่าบ่อยากใส่รถคันนี้เนาะเพราะว่าเวลาเราไปเวียกทางไกลนะพี่น้องมันสิยากเนาะไปทงไปหยังก็ต้องได้เอารถคันนี้ไปเนาะเพราะรถแมงนิวมันเป็นรถเครื่องนะพี่น้องเป็นรถออโต้เนาะเวลาไปเดินทางแบบว่าที่ธุระกันดารมันก็สิยากเนาะมันไปบ่ได้ แต่ว่า มันบ่มีก็เลยได้ใช้คันนี้เนาะแทน ก็บ่แม่นหยังพี่น้องถ้าว่าเฮาหาเงินได้เนาะมีรถได้ซอกรถใหม่ได้เฮาก็จั่งค่อยเอาออกหรือบ่ก็รถคันนี้ก็ไว้ใช้นี่เลยเนาะเพราะว่าแม่น้องนิวว่าคันเอารถแบบว่าเก่าแฮงมาใส่หลายก็ย้านแบบเวลามันไปมันผัดลากหนักหั้นนะพี่น้องย้านมันไปเพกลางทางเนาะมันก็แฮ่งสิยากอีกคันรถคันนี้มันยังใหม่เนาะมันก็ยังแฮงแหน่เฮาใส่แก่เครื่องแก่หยังก็สินั่นแหน่อึบไปนะพอเลยนะพอ